ผมรู้จักคำว่าพุทธศาสนาเนี่ยหรือพุทธศาสตร์เนี่ยที่เข้าใจมันพอสมควรครั้งแรกจากหนังสือคู่มือมนุษย์พระอาจารย์พุทธทาสเป็นคนเขียนหนังสือเนี่ยนะคือให้ตำแหน่งว่าเป็นนักวิทยาศาสตร์ขั้นสูงคนแรกเลยนะที่ทำให้ผมรู้จักกับวิทยาศาสตร์ขั้นสูงสุดสมมุติว่า เราบอกว่าไฮโดรเจนสองอะตอมบวกกับออกซิเจนหนึ่งอะตอมเป็นน้ำอันนี้คือวิทยาศาสตร์ที่เราเข้าใจแต่ถ้าเป็นวิทยาศาสตร์ที่พระอาจารย์พุทธทาสเข้าใจไม่ใช่อย่างนี้นะพระอาจารย์พุทธทาสก็จะบอกว่าสิ่งสิ่งหนึ่งสังขารกับสิ่งสิ่งหนึ่งแล้วก็ได้สิ่งสิ่งหนึ่งเข้าใจไหมเราจะไม่เข้าใจเลยนะถ้าเกิดว่าพระอาจารย์พุทธทาสพูดอย่างนี้พูดถึงอะไรเรื่องน้ำเอ๊ะพูดอย่างเงี้ยสิ่งสิ่งหนึ่งสังขารกับสิ่งสิ่งหนึ่งได้สิ่งสิ่งหนึ่งจะไม่รู้เรื่องเลยแต่จะเข้าใจว่ามันคืออะไรหรือเหมือนในมีอยู่คลิปหนึ่งที่พระอาจารย์พุทธทาสพูดถึง มีดบาดมือผมฟังตอนแรกก็ไม่เข้าใจนะแต่ตอนหลังเข้าใจหมดเลยพระอาจารย์บอกว่ามีดบาดมือเนี่ยไอ้คนโง่ก็จะบอกว่ามีดบาดมือตอนแรกผมฟังยังโง่ได้ไงก็รู้นี่ว่ามีดบาดมือก็ต้องรู้สิมันไม่ได้โง่แต่พระอาจารย์บอกว่าบัณฑิตอ่ะเขาจะไม่รู้ว่ามีดบาดมือบัณฑิตเขาจะบอกว่าสิ่งสิ่งหนึ่งแทรกเข้าไปในสิ่งสิ่งหนึ่งนั่นคือคำว่ามีดบาดมือนั่นคือการสอนของพระอาจารย์พุทธทาสนะครับบอกว่าสิ่งสิ่งหนึ่งแทรกเข้าไปในสิ่งสิ่งหนึ่งบัณฑิตจะเห็นแบบนี้บัณฑิตจะไม่เห็นว่ามีดบาดมือนะครับใครที่เห็นมีดบาดมือนั่นคือโง่ครับคนโง่จะเห็นแบบนั้นนะนักวิทยาศาสตร์ที่ผมชอบมากๆเลยอีกคนหนึ่งก็คือพระอัญญาโกณฑัญญะนะครับที่บอกว่าสิ่งหนึ่งสิ่งใดเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นมีความดับไปเป็นธรรมดานี่เยธรรมาอยู่ตรงนี้นะครับนี่พระอัสสชินี่สุดยอดเลยครับธรรมเหล่าใดเกิดแต่เหตุพระตถาคตกล่าวเหตุแห่งธรรมเหล่านั้นและความดับของธรรมเหล่านั้นบรรทัดนี้นะครับประโยคนี้เนี่ยรวมทั้งอิทัปปัจจยตากับไตรลักษณ์ไว้ด้วยกันเลยนะครับ ครบสมบูรณ์แบบจบในประโยคเดียวจบในเยธรรมาเลย